แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยครับ
วันนี้เจอกับเพชรมนตรี
ชื่อมนตรีครับ
ไม่เคยชกวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ครับผม ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ตอนนี้เราเกินอยู่
จุดแปดครับ
จุดแปดเราไปซ้อมที่ไหนอะ
จุดสองก้องเกียรติครับ
กี่วัน
อันนี้ก็กว่าครับ
เราเราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบห้าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้ชกมวยมารวมเท่าไหร่ได้ตอนนี้
ห้าสิบเก้าหกสิบครับ แปดสิบไฟต์ครับ
แปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนี่น่าจะมีนะสามไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
ชนะรวดครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
วันนี้ร้อย
ยี่สิบเจ็ดครับ
ก็เหมือนปล่อยมาชกแล้วนะคู่ต่อสู้เขามาแทนใช่ไหม
มาแทนเหมือนกันครับ
มาแทนทั้งคู่คือมีรายการอยู่อาทิตย์หน้า
ใช่ครับ
ยกมาก่อนอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
อุบลครับ
ฝากไปขับเชียร์นะครับเด็กอุบล
ฝากชาวอุบลเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสู้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรมนตรีสอนลงฤทธิ์ครับ
วันนี้เจอกับเทพมังกรนะนะโอ้โหเจอยาวๆเคยเจอหมองนี้บ่อยไหม
ครับผม ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ
ครั้งแรกนะเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
สอนลงฤทธิ์ที่เดิมครับ
เป็นไงมวยเราประเภท เดิน
เดินครับ
เดินบู๊เดินชนเทพมังกรนี่ก็ประเภทยังไงเข่าไหม
ครับ ก็เข่าครับ
เข่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกเก้า
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
หกสิบสาม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
หกสิบครับ
หกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีนะสามไฟหลังเราชนะกี่ครั้ง
ครับ ก็แพ้สองชนะหนึ่งครับ
ล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
วันนี้อะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
คือปล่อยมาชก
ก็มาแทน
มาแทนนะแต่ว่าเราก็ซ้อมทำรายการอยู่ตลอดนะ
ซ้อม รายการจริงต่อที่ยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อก็เลยร่นก่อนได้เงินก่อนอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
พิจิตรครับ
ฝากไปกับเชียร์หน่อย
ก็ฝากเชียร์เพชรมนตรีครับพร้อมแจ้งเกิดครับ
โอเค